มัน
นะครับ
มัน
จวด
มันเยอะๆโอ้โห
ครับวันนี้หูหมูครับหูหมู ครับนี่ หน้ากากหมูครับวันนี้ นี่ครับ จะสิ้น หน่อยยังหั่นง่าย กินง่ายครับนี่ ครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับมานี่ เมนูครับย่างหน้ากากหมูครับนี่หูซ้ายหูขวาครับ มีดคมนะครับมีดคมนะครับ ผมฝนไม่เลยครับ ครับมาครับเพื่อนๆปั้นอีกไงโพด
นะ
กินไงโพด พี่ปั้นสิปั้นพาพี่ยังหั่นไง นั่นแหละ ทุกอย่างไงเขาสิบ่จังพริกได้ไงสุกเร็วพอ สิ่งไงเวลาเขาย่างหมึงนึงเหลืองแล้วหมึงนึงพันเหลืองพันเครื่อง ครับมาได้เพื่อนนี่ มักย่างครับเนี่ย ส่วนมักโอ้เพื่อนเมื่อกี้เริ่มซื้อไอ้นั่นนะเบิก พริกไทยเม็ดไอ้นั่นไปก่อนถุง5 บาทไหม เร็ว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 
พริกไทยป่นก็มี
มันบ่แซ่บบ่คือพริกไทยเม็ด5 บาท มี5 บาทปะ เอาสองอันก็ได้
นี่มันเหลือมา10 บาทอยู่
เนี่ยมันถุง5 บาท ครับเนี่ย เดี๋ยวตำเครื่องอีก มา นั่นครับเขาเนี่ย แซ่บ ครับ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  ครับ พวกคนเก่าครับพวกคนเก่าครับ เมนูนี้ครับ ได้ครับเพื่อนๆนี่เมนูเก่าครับเจืดเลยครับ นี่ บังครับบังไงมันเขาเนี่ยครับ บังจนขาดเครื่องหมดครับ
เฮ้ยหนังซื้อ
ครับ เชือบเชือบ โอ้ไม่ไหนครับนี่ นี่ครับ โลละ149ครับ260 บาทครับนี่ครับเบิร์ดนี่ครับ
มาแล้ว
ตำเครื่องครับตำเครื่องล่างตำเครื่องครับ ล่างกดหมอมนะ ได้ครับนี่เครื่องหมักหน้ากากหมูครับมีรากผักชีครับ ตะไคร้ครับขมิ้นหน่อยนึงครับสูตรผมครับนี่ก็ กระเทียมครับแล้วก็พริกไทยเม็ดครับ
เทียม1 กรัม
ได้เลยครับ นี่ใส่ประมาณนี้ครับเพื่อนแล้วแต่ชามชอบครับ
สองขา
เขา3 เกลือผม5 เกลือเลยครับ3 เกลือก็อร่อยแล้วทีนี้เจอ5 เกลือเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆใส่ครกนะครับนี้มันจะตามพริกไทยแหลกมาไม่รู้ครับมันเอาลงก่อนครับ
โอ้ยแหลกก็ฝีมือ
<laughs> ส่วนไหนครับ กระเทียมผมออกก่อนแล้วครับนะ
มันบ่สุก
เอามือบังเลย
มันบ่ตายเนาะ
นะครับนี่
เกลือตะเครื่องซ้อน
นี่ครับ อยากไหมครับเกลือ อีก
บ่ใส่แล้วนี่
ว้า ครับเกลือ
ครึ่งช้อน นี่หมูมันนุ่มนี่หมูมันนุ่ม
ไปพอหนึ่งช้อน ครับ
ซอสหนึ่งช้อน ความกูจับปลาเขียวนะจับกินเลย
มาครับไป ครับครับครับใส่ลายแซ่บหลายครับนี่ ไป ปลาเขียวอีกหน่อยครับเพื่อความหอม นะครับ ปลาเขียวนะครับปลาเขียวพอ เยอะไม่ได้ครับผมสวบครับแล้ว หนักได้ครับ แซ่บแซ่บแซ่บมาเนี่ย โลกว่า เอาหมูลงไปทั่วแล้วครับ เดือเครื่องบอกครับ ครับนึกขวดมันหน่อยครับมา มือล้วนเลยครับ ใช้ถุงครับถุงผ้าใช้กันเลยครับ เอาครับเนี่ยถุงนี้กันเลยครับ สองถุงครับใช้ด้วยกันครับ สามเกลือที่จริงมันก็แซ่บแล้วครับตอนนี้เรียนไปหาครับ หาเกลือแล้วครับ หอมแท้ครับเพื่อนๆสมุนไพรแท้ครับ ไปครับรอหมักครับ ไปดึงเบรกครับ นะครับย่างแล้วครับนะหมักเข้าที่ครับได้เวลาครับ หมักไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
นั่งลง
ครับ นี่ครับต้องหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ
เอาให้หนังกรอบเลยนะ
ไม่ได้ครับเคี้ยวไม่ได้หรอครับ ได้ครับ ได้ครับเพื่อนๆนี่เริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ ไฟไม่แรงจะแซงทางโค้งครับนี่ มาครับเพื่อนๆนี่เมนูเด็ดครับ ฟันไม่ดีห้ามเคี้ยวครับ <laughs> ครับเหลืองครับ ครับสวยๆเลยเนี่ย นะครับมาครับเด็ดๆไฟกำลังแรงนะครับ
ยังบ่เบิดอีกอ่ะ ไข่มันน่ะ
เออยังนุ่มเลยยังขาวอยู่เลย
ไปนะครับเพื่อนๆบางอย่างครับ
โอ้สะเลบันนา
นี่ อะไรนะอะไรนะ
มา
หนุ่มสุพรรณอินดี้ครับอ๋อใช่ใช่ผมตั้งให้เพราะแล้วครับ
อ่า
เขายังมีครับนี่ครับนี่ ครับหน้ากากหมูครับเต็มหม้อเลย ใครกินมาเลยครับมาได้นี่ย่างกำลังสุกครับเนี่ย เหลืองครับ นี่ทีมงาน
โอ้
นี่มันต้องให้มันหยดหยดอย่างนี้
โอ้ โอ
นี่ครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่าง
้
นี่ทีมงานอันอินเตอร์นะครับเนี่ย
นี้
มาบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามลง
แต่ว่า นี่ครับเอ้ยไฟไหม้แล้วครับนี่ไฟไหม้แล้วครับนี่ไฟลุกท่วมแล้วครับ โอ้ไปครับ
โอ้มัน
ไปครับเพื่อน
ไม่ยาก
นี่ แก้วครับเหลืองเหลืองครับเหลืองเหลือง สูตรนี้เขา3 เกลือผมเล่นไป5 เกลือแล้วครับสูตรหมักเนี่ย
สูดลมควัน
ครับสูตรลุงควันครับนี่ไฟครับมันครับ อันนี้นี่หนุ่มฟังครึ่งครับเนี่ยนี่ ฟังหูฟังครับเนี่ยดู TikTok ไปครับเพื่อนนะ ดูเด็ดเด้อเด้อ นี่ เพื่อน ใจ เธอทำอะไร
อ่า
ไอ้บอกใจไปตันเอาน้ำจิ้มอยู่ในหันมีอยู่เนี่ยไม่ต้องทำมีแล้วไม่ต้องทำ เนี่ยกี้ไปจ่อยทำไว้วันนั้นแล้วใส่ตู้เย็นไม่อยู่เบาหลายข้อแห้งครับเพื่อนๆ
ตัวเต่าแล้ว
ไปไงเบิกหนุ่มมีดาวหนุ่มสุพรรณอินดี้ไป
เออ เริ่มทั่วเต่าแล้ว
ไปครับเพื่อนๆหนึ่งเบรก
นะ ให้มันแดงตัวเต่าแล้วนะมึงทีนี้
ไป
เออ ว่าหางกูเลยเนาะได้หน่อยใจนะ
ทีมงานครับครับ ครับวันนี้ไม่ได้ลงครับครับไปครับเพื่อนๆนน นี่ สายหมอบครับ
โอ้ยมันแมวอะไร
อะไรครับเนี่ยนี่แล้วตาเลยนะ
โอ้เขาบอกไว้ก่อนนะถ้าไม่มาในกินดำๆเลยนะ
นะครับนี่ นะครับเพื่อนๆ ไปไอ้ใจเอาเขียงหน่อยนะเพื่อนเขียงหน่อยก็มีดนะพี่
ฮะ
เขียงหน่อยก็มีดนะพี่ มันจะได้หั่นลงมาบ้างขาย ไปครับ เขียงน้อยมาเลยครับเขียงน้อย เขียงน้อยค่ะเอาเขียงน้อยครับ
ล้างแล้วจะล้างแล้ว
ทำไมอันนั้นไม่มีอาการเลยเหรอวะพี่
เอามาเลยครับกับมีดครับ
มันนิ่งขาวอยู่เหมือนเดิมเลย
ฮะ
มันไม่มีอะไรไอ้ตัวนั้น
มัน
มันเป็นไข
เออ
ไหนครับอันนี้
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
สุกแล้วครับเนี่ยหั่นเลยเพื่อน ที่ได้ ใส่ครับ
มันไม่ใช่มัน
สุกแล้วครับนี่สุกแล้วไปแล้วครับพอเพื่อนพอสวยแล้วครับนี่หันอีกทางครับทางนี้โอ้โหอย่างแจ่มครับ ได้คิดชุดใหม่ลงครับ
อุ้ยเอาไม่เอาให้กรอบเลยเหรอ
เหลือชุดนี้ก่อนครับ
กรอบ
พูดเหลืออีกหลายชุดครับ มันกรอบมันเคี้ยวไม่ได้หรอครับ นะครับ
เอาก่อนเลยเหรอ
ไปครับเลย ทำอะไรกันไม่รู้ครับแต่ว่าโอ้โหวันนะครับนี่มาครับเพื่อนๆ นี่ครับ
เอาไปก่อนก็ได้
ไป
เปิด
จวด นะครับ เปิดแล้วก็ลวกลงข้างล่างครับจบครับมึงรับรองดังครับไปไกลเพื่อน
เอาน้ำจีบกับมีเลยจอย
เอาปลาข้าวครับ
โอ้
ไปครับเพื่อนๆหั่นแล้วครับ นี่มือหั่นครับ
คนกันเปิดคนให้มันดูดขนาดน้ำ
พอดีมือหั่นครับมือหั่น นี่หั่นเป็นปะครับนี่ครับ
หมูนะหมูเดินหมูนะ
ไปเพื่อนช้ำๆเลยครับเพื่อนๆนี่ ไปครับชิ้นที่สวยเลยครับให้น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มออกมาแล้ว โอเค ยาวไปหรือเปล่าครับ
ไม่ยักอีกก็คนเดียวเขา
นะครับ โอ้ยตกลงมันหนังเหนียวหรือหนังไม่เหนียวครับ
หนังมันบ่เหนียวดอก
เจ้าเปิด
เดี๋ยวขอทดสอบครับทดสอบเหนียวไหมเหนียว
แต่มีดมันบ่คม
ไฟกำลัง
ตับ หอม
ลงไปปุ๊บแห้งเลยนะ
หอมสมุนไพร
ก็ได้
อร่อยครับเพื่อน ชิมด้วยชิมด้วยคนหั่นชิมด้วย อร่อยเนอะ นี่ครับเขาบอกเขาไม่หล่อแต่เขาน่ารัก บาซาน มา
น่ารักเว้ยน่ารักอย่างเดียวบ่พอครับ
ไป
ไอ้บ่แม่นคนธรรมดาตัวแต่อยากบอกว่าไอ้คนจนเด่นตัว
ดูครับเพื่อน ฉ่ำๆเลยครับนี่ นี่ครับ นี่กำลังกรอบครับเพื่อนๆถ้าเราหมักใส่ขมิ้นแล้วหมูอ่ะมันจะไอ้นั่นนะครับ
โอ้เนาะ
เพื่อนว่ามันจะไอ้กระชับเนื้อกับหนังมันจะกระชับตัวมากเลยครับ นี่ครับ
ได้
แซ่บครับวันนี้ แก้มครับ
คือเห็นว่า
นี่กำลังหั่นครับนี่ ลงชุดใหม่นะครับเนี่ย
เห็นหน้าแม่โอนให้มึงละ300กูตายไปรู้
ยังเหลืออีกบาทนะครับนี่มาครับสุดจวดครับ เอาครับเอาสวย
รถกับไปส่ง
ตามหลักพี่เอไปรับไปส่งนี่ต้องคิดเงินนะเนี่ยค่ากล้าไปรับไปส่งเนี่ย
ไปครับ
รถเรียน3 ขวดเลย
ผมเชื่อพี่อั๋นก็กินเพียวนั่นเลยก็เลย
ไป
เพราะปกติผมซื้อมาสามแม่งเหลือตลอดเลย
ไปครับได้ที่สวยครับ
แก้วเดี๋ยวเราได้3 แก้วเด้อแก้ว
เพราะตอนนี้มันมีคนกินด้วยไงแต่ปกติอ่ะโอ้โห
แก้วว่าได้เท่เด้อ
ผมอ่ะ เหล้ากลมเนี่ย
มันบ่แม่นกินโซดาแล้วกินเหล้าแล้วเนี่ย
เยอะเกินไปพวก
จริง
นะ
ก็ผมบางๆแล้วก็เทโซดาเงี้ย
อันนั้น
นะครับ จวดจวด
มันเยอะๆโอ้โหมันมีแต่มันแต่กินยังไงวะเนี่ยตายแล้วไขมันล้วนๆเลย
เห็นพริกน่าอยากกินแบบว่า แซงว่างจริงนะมึงเนี่ยนี่ฮะ
แต่มือเขา
แซงว่าชิบหายเลย
ที่สมมือกันเนาะ ได้ถือยิ้มเงินถือด้วย
นี่ชิมน้ำจิ้มครับรสเด็ด ครับ
รอบนี้เอาให้หนังกรอบดีกว่า
มาครับเพื่อน ครับชิ้นใหญ่ๆเลยเต็มคำ
ถ้าแค่หน้ากากนะ260นะซื้อยกหัวดีกว่าซื้อหัวมาเลยอ่ะแม่งมีเนื้อมีอะไรติดด้วย
อร่อยครับ
มาทำเอง
เออ
ไทยฟู้ดถูก
เดี๋ยวครับเพื่อน
เนี่ยถูกเนี่ยกูซื้อมา260เนี่ย
ไทยฟู้ดถูก
ซื้อมา260เนี่ย
อันนี้หมูรสเดี๋ยวไป
ไปขอบคุณครับที่รับชมครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยครับเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ
ก็ตามพี่อันไปซื้อด้วยกันกูให้พี่อันไปรับไปดูเลย